สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราจะทำการจัมสายไฟสดนะครับอันนี้ก็คือผมสมมติว่าเส้นนี้นะครับเป็นเส้นเมน เส้นเส้นเมนไฟของเรานะครับแล้วเราก็จะทำการจัมสายนะครับ THW นะครับ เข้าไปที่ตัวเส้นเมนหลักนะครับเพื่อที่จะต่อออกไปใช้งานนะครับผมนะครับ ก็คือในบางครั้งในการปฏิบัติงานจริงเราอาจจะได้จัมไฟสดเลยนะครับในลักษณะนี้ก็คือผมทำการจัมไฟสดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็คือเส้นนี้เรามีไฟจ่ายปกตินะครับ นะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูที่ไขควงนะครับ อันนี้ก็คือมีไฟจ่ายอยู่ปกติ แล้วเราจะทำการจัม สาย THW เส้นนี้นะครับเพื่อ ต่อออกไปใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เกิดความปลอดภัยนะครับถ้าในการปฏิบัติงานเราจัมแบบสดๆเลยนะครับผม แต่ว่า ถ้าเราในทำลักษณะนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับต้องทำการใส่รองเท้านะครับที่เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าผ้าใบด้วยนะครับแล้วก็มีดคัตเตอร์นะครับของเรา นะครับที่เราจะทำการปลอกสายนะครับเราก็ต้องใช้เป็น body พลาสติกนะครับผมนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นการจ้ำไฟสดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันว่าเราจะ ทำในลักษณะไหนนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องทำการปลอกสายนะครับผม เดี๋ยวผมก็ อาจจะหลบมาทางด้านนี้หน่อยนะครับเราก็จะปลอกสาย ตรงประมาณจุดนี้นะครับผม เราก็จะใช้คัตเตอร์กรีดก่อนนะครับ เน้นเลยนะครับว่าถ้าเราทำการจัมไฟสดนะครับเพื่อนๆต้องใช้ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับผมใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ safety เพิ่มขึ้นก็คือใส่ถุงมือนะครับผมใส่ถุงมือก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้ผมไม่ได้ถึงไม่ได้ใส่แล้วกันนะครับผม อ่าแล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ถ้าเราใส่รองเท้าก็มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับผม เมื่อเราทำการกรีดเรียบร้อยแล้ว เราก็ ทำการใช้คัตเตอร์นะครับใช้หัวแม่มือกดประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทำการกรีด นี่นะครับ ที่เหลือแล้วก็ใช้ ครีมนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เมื่อเราทำการปอกสายในได้ได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผม สายที่เราจะ เอาไปเชื่อมนะครับกับสายเมนหลักก็คือสาย THW นะครับเราก็จะเว้นไว้ยาวนิดนึงนะครับ อ่าก็น่าจะประมาณก็สิบกว่าเซนนะครับผมนะครับเราก็ทำการปลอกก่อนนะครับ ทำการกรีดนะครับโดยรอบก่อนนะครับ อ่ากรีดเสร็จแล้วเราก็ทำการดึง ตัวปลอกออกนะครับ ว่าเราจะต่อยาวขนาดไหนนะครับผม สมมติว่าเราจะพันเข้าไปประมาณนี้แต่ว่าเราจะดึงออกไม่หมดนะครับผมนะครับ ดึงออกไม่หมดก็คือเว้นไว้หน่อยในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการจ้ำเข้าไปนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับทำการ ดูในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง นี่นะครับ สมมติว่าผมจะพันทองแดง ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับผมผมก็จะทาบไว้ในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ออกมานิดนึงแล้วเราก็จะทำการพันก่อนนะครับผม อาจจะเลยไปนิดนึงนะครับ เราก็จะทำการพันเข้าก่อน อย่าลืมว่ามีไฟนะครับผม อ่าเราพันในลักษณะนี้แล้วเราก็จับ ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ จับทางด้านนี้นะครับด้านนี้เราสามารถจับได้นะครับผมนะครับ มีปลอกอยู่นะครับแล้วก็ใช้การพันเข้าไปเลยนะครับ หรือสั้นไปเราก็สามารถใช้คีมนะครับดึงนะครับผม ดึงปลอกออกเพิ่มออกนะครับ แล้วก็พันเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็เอาขนาดนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ทำการตัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับ ตัดแล้วเราก็ใช้คีมหมุนเพิ่มนะครับ เพื่อให้เกิดความแน่นหนานะครับผม อ่ะนี่นะครับ สายทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสายที่เราต่อออกไปใช้งานนะครับผมอ่าเราก็จะเอาไว้ในลักษณะนี้เลยนะครับ อ่าก็จะพันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่า เมื่อเราทำการหมุนเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ผ้าเทปพันสายไฟนะครับ อ่าทำการพันได้เลยนะครับผม แล้วก็พันกลับคืนนะครับผม เราก็จะพันอยู่ประมาณสักสามรอบสี่รอบนะครับ อันนี้ก็คือรอบ ที่สองนะครับ แล้วก็กลับคืนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานนะครับผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับเพื่อนช่างของเราแล้วกันนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ในการปฏิบัติงานนะครับเราก็ถ้าเราเอา เมนเบรกเกอร์ลงก่อนได้ก็ดีนะครับผมแต่ว่ามันก็มีเป็นบางครั้งแน่นอนนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเอาเมนเบรกเกอร์ลงได้นะครับเราก็ต้องได้ทำการจัมไฟสดนะครับผมอ่านี่นะครับก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับบอก ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับผมครับผม KPCP DIY สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม